มันที่สวยแปดลูก
เฮ็ดจั่งใดก็พ่อ
สุยปิดสุยแปด
เลขว่า
สุยปิดสุยแปดค่ะ
ว่าที่
ฮะ
ว่าที่ซื้อ
งวดนี้
สี่สามศูนย์
งวดนี้ว่าสิซื้อตัวใดพ่อ
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์บ่พ่อ
ศูนย์สามสามศูนย์
อืม
ลองฟัง
ศูนย์สามสามศูนย์กับอีหยังก็พ่อ
ลองเบิ่ง พ่อจ้ำ
ในตอนเขาพบไปหลายมือแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขาไปจุดถูกโอ้คือของเขาดีเว้ย
นี่เขาถือตัวใดน่ะ
ช่วยงวดก่อน
เขาถือตัวใดพ่อ
เมื่อ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเนาะมันออก
ค่ะ
ค่ะ
ออกออกเขาสึกบาทผู้ละเก้าบาทสิบบาท
เลขทูปอยู่ดอน
เออ
ถือตัวใดก็เจ็ดสอง
เออบอกไว้แล้วว่า
โอ้มันออกแล้ว
ออกแล้ว อืม
เขาเจ้าถือมัดวานฉันบอก
โอ้ยผู้นี้ก็ตึกมึงโจไปซื้อซื้อซื้อแล้วบอกตกสองหกหกสอง
ค่ะ
ออกว่าเจ็ดสอง
ค่ะ
<laughs> วันนี้บ่ทันมีไผจุดบ่พ่อ
พอเขา
วันนี้เด้
เขาวัดพุทธ
หืม
เขาแต่งงานใหม่
แปลกล้าน
อันแต่งเป็นแสนหมดเลยคนเก่าแล้วสร้างคนตั้งแก่แล้วโอ้ย
ยังไม่ได้สวัสดีพ่อจำอยู่
เสียดาย
เดี๋ยวเด้อ
ว่าที่ซื้อ
พ่อจำสวัสดีครับ
สี่
สวัสดีพ่อจำดอนปูตานะครับ
สี่สี่สามศูนย์
ฮะงวดนี้บ่ครับ
เอองวดที่ละ
ได้มาจังไดพ่อ
ได้อยู่นี่ล่ะ
ได้อยู่ในดอนเท่านี่บ่ครับ
เราเบิ่งตัวละเก้าบาทสิบบาท
อืม
โตได้ก็พ่อ
ตัวละเก้าบาทสิบบาท
ซื้อไว้โลด
ตัว
ซื้อตัวใดล่ะพ่อ
สี่ สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สามอืมครับครับ
ลองเบิ่ง
เอาตัวเดียวอยู่บ่พ่อสองตัวมีบ่พ่อ
ก็ศูนย์สามสามศูนย์แล้ว
อ๋อสองตัวเลยศูนย์สามสามศูนย์
โอ้ย
อ่ะเป็นเด็กของคุณพ่อจ้ำดอนปู่ตาบ้านโป่งเชือกนะครับเพื่อนให้โชคดีดีนะครับงวดเจ็ดสองเพิ่นไปจุดถูกขอก็ได้เจ็ดสอง
โอ้ย เขาถือ เมื่อแถวแถว
อืมถือเบิดบ่ครับ
ลูกแถว คูบใจพุ่น
ครับ
เออ
เขาถูกเบิดบ่พ่อ
เออ
อ๋อเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เขา เออ
มาบ่เจอพ่อเด้งวดว่างหั้นบ่หนูเจอแต่แม่ไหน
อันเขาจุดธูปจวนมีรถแล้วก็กดก่อนศูนย์หกหกหกสองเจ็ดสอง
อืม
อืม เข้าตรงๆเลยเนาะพ่อ
โอ้ยตายตายตาย
งวดนี้ละพ่อเพิ่นไปจุดบ่งวดเนี่ย
พ่อ พ่อ
พ่อบ่ได้จุดบ่ครับ
พ่อ
พ่อก็บ่ได้จุด
พ่อ พ่อพ่อพ่อพี่สู
ครับ
เขาจุดเปิด
อ๋อพ่อไม่ถูกก็เลยบ่ได้จุดแต่ได้เด็กมาฝากคือสี่ศูนย์สามสองตัวนี่ศูนย์สามสามศูนย์ตัวนี้บ่พ่อเป็นเลขแนวทางของคุณพ่อจำดอนพุตานะครับเพิ่นบอกหางเดียว
รอบเบอร์ ตัวละ เก้าบาทสิบบาท
โตได้ละพ่อเก้าบาทสิบบาทนั่นโตได้
ครับ
สามศูนย์ศูนย์สาม
โตเดียวนี่บ่
ครับเพื่อน
เน้นๆแข็งๆนี่บ่พ่อ
ศูนย์สามสามศูนย์
มักแห้งบ่พ่อจำมักแห้งบ่ค่ะ
ปากคือ
มักอยู่แม่นบ่ค่ะ
ว่างันชื่อเจ็ดสองกับสามสามมาหลอกนี่ยี่สิบตัวข้างล่าง
ศูนย์สอง
เออ
ศูนย์สอง
จ้ะ
เออเออ
บนเจ็ดสอง
ค่ะ
พ่อถือบ่
อืม
ถือน้ำเขาบ่
โอ้ย ซื้อจะสามสามข้างล่าง
โอ
โอ้้
พ่อบ่ถือได้เลขมากก็บ่ถือเพราะว่าบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอากระดาษมาเขียนตัวเลขเนี่ย
สมมติทำไมสวะ
สมุดอยู่ไสอยู่พี่อ่ะเดี๋ยวรอก่อนพี่น้องให้เพิ่นจดตัวเลขให้แน่
ครับ รถ
ย่านลืม
หลานลูกสาว
ค่ะ
หลานสาวเพื่อบุเจ้าขับรถมาจากกรุงเทพมียิ่ง
ค่ะ อืม
โอ้ยเจ๋งเจ๋งมา
นี่หยัง
เรียกซาเรียกใส่เขามีอยู่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เรียกสี่เรียกรถเลย
ทะเบียนรถบ่พ่อ
อืม
คนไปดอนพุตาบ่พ่อ
ไปเขาไปอยู่
ค่ะ
รถรถสมอนรถดังได้จอดเขาไป
ค่ะ
เขาเมื่อวานแล้วผู้เจ้าขับรถ
มาฮอดแล้ว
ไม่ยิ่ง
อืม
หลานนี่ล่ะจ้าจริงๆนี่ลูก
ร้านคิงคิง
ลูกที่จุ่มนี่
โอ
ลูกลู
อืม
้
กสาว
ทะเบียนรถตัวใดล่ะพ่อ
นี่มีศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์พ่อมักบ่
พ่อมัก
โอ้ยมันเคยออกเนาะ
เออ
เคย
มันเคยออก
รถเขาออกรถไม่ไหม้หรอกเขาออกเขาออกรถไม่ไหม้หรอก
ป้ายแดงบ่พ่อ
ไป
สิให้ เอฟ ซี ซื้อตัวใดงวดนี่บุญธรรมเอายังมาเขียนพี่นะ
ปะรถล่างเบอร์
ฮะ
อันสี่สามศูนย์สามกับศูนย์สี่
สี่สามศูนย์สามกับศูนย์สี่
สุสี่
ทดลองเบิ้ง
ทดลองเบิ่งเพราะว่า
โต โตละเก้าบาทสิบบาท
โอ้สี่สามศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อืม
ทดลองเบิ่งอีพอว่ะ
ชุดทดลองพ่อบอกนะคะพ่อจำบอกชุดทดลอง
สำหรับคนมักเลขเด้อพี่น้อง
บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ
อ่ะชุดทดลอง
บ่มักก็จั่งตาม
เอามาทดลอง
ย้ำพ่อย้ำ
ชุดทดลองพอ
ชุดทดลองพ่อย้ำนะจ้า ตัวใดแน่
มีตอนนั้น
ตัวได้ก็พ่อ
เออ
สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สาม
สี่ ศูนย์สามหางเดียว
กับ ศูนย์สามกับ สี่ศูนย์
ครับ
เลขไทยเลขก็ท่อเขา
ก็ท่อเขา
กับแล้วกรุงเทพเรา
ค่ะ
หลายคนเลยไม่จะมียิงขับไปเบิด
โอ้เก่งเนาะค่ะเนาะ
หลาน หลานโรงเรียน
สี่ศูนย์สาม
ลูกที่จุ๋มลูกลูกสาว
สี่สามด้วย บุญธรรม
บ่เห็นว่าจักเสียเนาะ
ค่ะ
บ่ได้มาไอ้พ่อไปธุระอยู่ครับ
ตัวเลขพ่อจ้ำดอนปู่ตานะคะ
มีสุราเนาะ
ครับ
เอฟ ซี
มักที่สุดตัวใดค่ะพ่อ
มักจะ สี่ศูนย์เลยเหรอ
สี่ศูนย์บ่
ก็สามศูนย์
สามศูนย์เนาะค่ะ
สี่ศูนย์สามศูนย์มักที่สุดสี่ศูนย์สามศูนย์นะคะ เอฟ ซี สามตัวสี่ศูนย์สาม
อ่ะตามนี้เนาะพ่อเนาะ ไปกลับมาด้วยครับเดือนสองโต
ไปกลับด้วยนะคะเอฟซี
เอาพ่อซื้อไหมพ่อ ซื้อไปไหมพ่อซื้อสิ
คุณหมอ เออสาธุให้เลขออก ตึกจะได้ เขียนหนังสือก็เจ๊งรู้
อืม
จะปากบอกเขียนจุกมาแล้วใจจบทุกคนเบิด
ครับ อ่ะช่วย เอฟ ซี บ้างไหมพ่อหันหน้าให้ เอฟ ซี บ้างบาทเนี่ย หันตัวเลขนั่นละครับ บาทนี้ชัดเจนนะครับ
เอาลงค่ะแล้วเอาลงต่างใจตักมา
นี่พ่อ
นี่แล้ว
ตังนี่พ่อเอ
เจอ
อจังสิละพ่อ
เจอเจ้าพลังงาน นี่
ฮะ
นี่ผู้ขายเหล็ก
ถึกน้ำไผ่
ขายเหล็กนี่ โอ้ย
หมุนชุบ
เสียดาย เจ็ดสองพวกขึ้นจะ หกสอง
เอาตังตรงๆมาพ่อ
เอานิ่งๆเอาลงเอาลงพื้นเอาลงพื้นอ่ะนะ
อันนี้นิ่งๆเอาลงเอาลงแบบเอาลงเดี๋ยวผมบอกนะ
นั่นแหละ
โอเค
โอเค อ่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขนะคะ ของพ่อจ้ำดอนปู่ตาบ่พ่อ งวดนี้พ่อมักตัวนี้แมันบ่ ศูนย์สี่ศูนย์สาม
นี่พอสี่ให้แล้ว
หืม
นั่นละ
สี่แล้วเนาะค่ะ
เอาสี่แล้ว
สามโตนะครับสองโตกับสี่แล้ว
เออ
เฮ้ย พี่หยอกก็ได้เนาะ
มันจะได้กับพ่อ
เฮ้ย คือเหงาใจหลด
นะสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อจ้ำดอนปูตาบ้านโป่งเชือกนะครับสามตัวหางเดียวสี่ศูนย์สามนะครับที่พ่อจำเพิ่นมักนะครับศูนย์สามสามศูนย์กับศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับกันเอาไว้นะครับสี่สามนะครับ อ่ะผู้ใดมาติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อจำนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับโชคโชคมันหมานเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ
โอ้ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อจ้ำ
ขอบคุณพ่อจ้ำนะคะ
โอ้ย
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
เสียดาย